สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ที่เพิ่งลงนี้ก็คือเขาเรียกว่าต้นกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียวนะฮะซึ่งมีหลายหลายสายพันธุ์นะครับ ก็มีทั้งสี ม่วงชมพู สีขาว สีส้มๆเหลืองๆนะฮะ นี่นะครับก็ เป็น ดอกที่สวยงามนะครับกระเจียวนะก็เอามาขยายพันธุ์นะครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะ เอามาขยายพันธุ์ ไว้ปลูกในสวน ในไร่ นะเพื่อนๆครับเพื่อสร้างบรรยากาศ บริเวณตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับให้มีบรรยากาศที่สวยงามนะครับ นี่ดอกสีขาวนะครับเพื่อนๆนี่ ขาวมีม่วงด้วยนะครับสวยงามอันนี้ก็ชมพูม่วงนะครับ แล้วก็ นี่ฮะ ดอกขาว กระเจียวเป็นพืชที่มีหัวมีเง่ามีหัวอยู่นะใต้ดิน แล้วก็จะมีการขยายพันธุ์แตกกอไปนะครับ เราก็สามารถที่จะ เอามาเป็น ไม้ดอกไม้ประดับได้นะบางสายพันธุ์เนี่ยกินได้ด้วยดอกกระเจียวนะครับ นี่ก็เริ่ม เอามาลงในแปลงนะที่ไร่นะเพื่อสร้างบรรยากาศ สร้างบรรยากาศให้มีความสวยงามนะครับ นี่ครับ ที่ไร่ก็ เต็มไปด้วย <coughs> ต้นไม้ใหญ่นะฮะไม้ป่า ที่ มีความตั้งใจไว้นะครับให้พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่มีความร่มรื่นนะที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็สามารถอยู่อาศัยใช้สอยนะครับ นอกจากมีดอกกระเจียวแล้วนะฮะก็ในพื้นที่ก็จะมีการปลูก ไม้ดอกกลุ่มนี้นะซึ่ง ไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกว่าเป็นดอกอะไรบ้างนะครับ ก็ค่อยๆปลูกไปนะฮะสร้างบรรยากาศไปนะครับ ดอกไม้ก็มีความ สวยงามนะสร้างโลกสร้างบรรยากาศให้สดใสนะครับ ต้นไม้ก็เหมือนกันนะครับ สร้างสีสัน สร้างความร่มรื่นนะครับเพื่อนๆ อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับบ้านในสวน บ้านในสวนป่า จะบอกเป็นบ้านในสวนธรรมดาไม่ได้นะเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นไม้ป่านะครับ นี่ฮะ บ้านหลังเล็กๆนะครับ ก็ เป็นการ สร้างบรรยากาศนะครับ เป็นที่พักส่วนตัวนะ ทำเหมือนกึ่งนะครับ คล้ายว่าเราอยู่ในในรีสอร์ทในป่าป่านะประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีความเงียบสงบ แล้วก็ มีบรรยากาศที่ ตามที่เราจินตนาการทำไว้นะครับ แต่ถามว่าแล้ว มันได้ประโยชน์อะไรนะครับ คือ <laughs> ตรงนี้นะ ไม่ได้โดยประโยชน์โดยตรงนะครับ แต่โดยตรงก็ได้นะฮะ คือได้ความสุขเลยนะฮะ ความสุขความสัมผัสจากการที่เราได้สัมผัสได้ เดินชมเนี่ยเป็นความสุขทางใจเลยครับ ความสุขทางใจเนี่ยเป็นบ่อเกิดของความสุขทางกาย นะฮะ ใจได้เนี่ยนะฮะ มันสร้างความสุขอย่างอื่นตามมา ไม่ว่าจะเป็นการทำงานนะครับ ทัศนคตินะ ในการที่เราจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เรามีมีพลังใจนะครับ ที่จะทำนะครับ คนเราเนี่ยถ้าทำงานโดยไม่พักผ่อนนะฮะ เรียกว่าคุณภาพงาน ไม่ได้เท่าที่ควร แต่ถ้าเราได้ สร้างได้พักผ่อนได้ พักนะฮะสมองได้รีแลกซ์ ได้ดูสิ่งที่สวยงามที่เราชอบนะเรามีความสุขนะฮะ เราก็สามารถที่จะ สร้างเนื้องานนะสร้าง พลังในการที่จะขับเคลื่อนชีวิตนะฮะขับเคลื่อนงานขับเคลื่อนอาชีพของเราเนี่ย ได้ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งเป็นผลพลอยได้ แบบตรงๆเลยนะฮะเพื่อนๆครับ นี่ก็ทำให้เรานะครับ มีพลังในการต่อยอดในการเดินทางในการต่อสู้นะครับ กับงานกับอะไรต่างๆได้โดยที่ เรานะครับ เหมือนเราชาร์จแบตนะฮะเวลาเราอยู่ใน ใน ที่ทำงานนะครับ แล้วเราก็ออกต่างจังหวัดออกไปเที่ยวนะครับ ไปพักผ่อนตาม สวนบรรยากาศที่ร่มรื่นอะไรต่างๆ หรือบรรยากาศสวยๆงามๆทางไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือไม่ว่าจะเป็น ที่ไหนก็ตามเนี่ยเราก็ต้องการนะไปชาร์จแบตนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีที่อยู่อาศัยแล้วเราสามารถที่จะชาร์จแบตเราได้นะครับนะตื่นขึ้นมาเราได้สัมผัสเลยนะตรงนี้นะซึ่ง คนส่วนใหญ่นะฮะอาจจะมองข้ามเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีความจำเป็นมากเลย ในการที่เราจะลุกทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีกิจการส่วนตัวนะครับ ที่ทำกิจการส่วนตัวมันต้อง ใช้จินตนาการนะใช้ความคิดของตัวเองนะครับใช้แนวทางต่างๆที่ต้องคิดงานสร้างสรรค์งานนะครับโดยที่ไม่ขึ้นอยู่กับใครเพราะนั้นนะมันต้องใช้พลังสูงกว่านะครับคนที่เขาทำงานประจำนะครับคนที่เป็นพนักงานลูกจ้างอะไรต่างๆนะฮะเพราะว่ายังไงเขาทำเขาก็ไม่ทำเขาก็ได้เงินเดือนอยู่แล้ว แต่คนที่ทำกิจการส่วนตัวครับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเป็น เฒ่าแก่เป็นเจ้านายตัวเองอ่ะมันจะต้องใช้พลังความคิดที่สูงแล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจังนะครับเพราะนั้น พลังชีวิตนะหรือพลังความคิดพลังความฝันเป้าหมายต่างๆเนี่ยจะต้อง เรียกว่าจะต้องมีมากนะฮะกว่าคนปกติทั่วไปนะครับ เพราะว่าไม่มีใครสั่งได้ไม่มีใครที่จะมาเป็นคนที่กำหนด แนวทางการทำงานได้นะฮะเราจะต้องคิดเองและทำเองนะครับ ต้องตัดสินใจวางแผนเองล้ม หรือลุกขึ้นมาเองนะครับโดยที่ ไม่มีนะ เขาเรียกว่าใครคอยสนับสนุน support อยู่เบื้องหลังนะเพราะนั้นสิ่งที่ผม นะฮะพยายาม สร้างตรงนี้นะครับมันมีผลในช่วงนะฮะทุกช่วงชีวิตของเราทุกบรรยากาศทุกเวลามันจะมีผลในการที่จะทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่ามีพลังนะครับเพราะนั้นพลังชีวิตบางทีนะครับเราอยู่เงียบๆอยู่ที่สงบสงบนะฮะบรรยากาศร่มรื่นร่มรื่นเนี่ยทำให้เราได้ ได้บางสิ่งบางอย่างนะฮะเกิดขึ้นมานะฮะและทำให้เรามีความเข้มแข็งนะครับสุขภาพดีแน่นอนฮะอากาศดีนะครับบรรยากาศดีสุขภาพ ดีเพราะว่าเราได้ นะครับมี เขาเรียกว่าการ เขาเรียกว่ารีแลกซ์นะเอ็กซ์ไซส์นะออกกำลังกายนะครับเดินชมพื้นที่ ต้นไม้อันไหนมันรกอะไรต่างๆเราก็ออกกำลังกายนะครับใช้แรงของเราทำงานมีเหงื่อมีอะไรต่างๆนะเพราะว่า วันนี้นะครับการออกกำลังกายมันมีนะฮะขอให้เราได้เหงื่อฮะทำอะไรก็ได้นะครับมีประโยชน์หมดนะเพื่อนๆครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องจ้างนะฮะอืมไม่จำเป็นต้องเอ่อทำกิจการทำที่พักแล้วเราจ้างคนอื่นมาทำนะฮะมันสู้เราทำเองไม่ได้ครับมันมีความภาคภูมิใจมากกว่า แล้วก็ได้ออกกำลังกายอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ที่นะครับไร่วิบูลย์เพ็งนะครับเช้านี้ อ่า เดี๋ยวจะ เอ่อเรียกว่า ค่อยๆทำไปนะครับเอาเวลาว่างเล็กๆน้อยๆนะครับ เข้ามานะฮะมีประโยชน์หมดเลยเพื่อนๆครับ เดี๋ยวตัดหญ้าด้านหน้านี้ให้เรียบร้อย อันนี้ก็ต้นขี้เหล็กเนาะ เออแล้วก็มีนะครับ เป็นแนวเป็นแถวไปอย่างนี้ครับชาวบ้านก็มาเก็บกินนะครับเอาไป แกงแกงขี้เหล็กนะครับมีต้นไม้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะว่าต้นไม้เป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็ต้นยางนานะฮะต้นใหญ่นะฮะส่วนต้นเล็กๆนี้ก็จะเป็นไม้แดงนะครับ ยางนานี้อายุก็อยู่ที่ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับต้นใหญ่มาก นะครับ ก็หนึ่งคนโอบแล้ว นะ เนี่ยฮะเพื่อนๆครับ นะมีต้นสมอพิเภกนะครับสมอสมอพิเภกเนี่ยชอบมากๆเลยต้นเขาคลาสสิกมากนะครับเอาให้เป็นที่สำหรับไม้อื่นเกาะเกี่ยวได้นะครับ ปลูก ไปนะครับตรงนี้เป็นแดนติดถนนนะลาดยางเลยตอนนี้เมื่อก่อนไม่มีลาดยางนะ ก็มีการขุด นะถมดินตรงนี้นะครับก็มีหินนะครับ ได้หินมาไว้ใช้สอยเดี๋ยวเอามาทำเป็น ตกแต่งพื้นที่ต่อไปนะครับและที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คืออันนี้คือฟืนนะครับไว้ ก่อไฟไว้อะไรต่างๆนะฮะใช้สอยเอ่อเขาเรียกว่าเป็นพลังงานใน ในไร่ของเรานะครับ เป็น เอ่อเรียกว่าเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับ เนี่ยฮะเป็นได้มาจากกิ่งพวกยางนาพวกไม้ป่าเหล่านี้นะครับเพื่อนๆครับ อ่ะนี่นี่ก็ต้นยางนาต้นนี้ก็ โตมากๆนะครับนะฮะหน้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ เซนแล้วครับ เออนะก็สูงไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ เนี่ย สูงมากนะครับประมาณสักยี่สิบห้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเมตรแล้วครับ นี่ฮะ นี่ครับ อันนี้เหมือนกันนะครับยางนา โตมากนะครับ พี่กบก็ปลูกเองนะปลูกมากับมือเลยนะไม้พวกนี้นะครับขุดปลูกขุดปลูกง่ายมากเลยนะใช้เวลาปลูกแค่ต้นละประมาณหนึ่งนาทีเท่านั้นเอง อ่า อ่านะครับผมว่ามีเพื่อนๆเราหลายๆคนนะติดตามอยู่นะครับก็วันนี้ถือโอกาสทำคลิปนะให้ชมนะครับ ต้นนี้เป็นไงบ้างนะครับนี่ยางยางยางเอ็นนะครับพอเอ็นถึงจุดหนึ่งเขาก็ เขาก็นะครับตั้งตรงนะครับก็เป็น เอ่อ เอกลักษณ์ของเขานะครับสวยงามดีนะครับ เป็นทรงของเขาเลยนะครับ อ่า เนี่ยพาท่านเดินชมนะ นี่นะครับ มันมีแต่โตขึ้นเรื่อยๆครับเพื่อนๆครับนะฮะมันไม่มีทางเล็กลงเลยแล้วเราก็ไม่ได้ ตั้งใจจะโค่นอะไรนะครับปล่อยไว้อย่างเงี้ยฮะเพื่อนๆนะครับ อลังการอลังการอลังการงานสร้างนะครับเอ่อแล้วภูมิใจตรงที่ว่า นะมันจะอยู่เป็นร้อยปีนะฮะสองร้อยปีนะครับ เจอเถาวัลย์ก็ เอาออกบ้างนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ต้นใหญ่มากนะฮะตอนนี้เขาใหญ่นะ นะครับ เนี่ย ต้นเขาใหญ่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหม นะแถวนี้ก็จะมีเห็ดนะครับมีเห็ดละโงกมีอะไรขึ้นอยู่นะอยู่ตลอดนะครับ ที่เห็นต้นเล็กๆนั้นก็เป็นต้นกระโดนนะครับ ต้นกระโดนต้น เอ่อเขาเรียกว่าต้นติ้วต้นอะไรต่างๆนะฮะ ต้นสมอพิเภกนะครับ นะครับปลูก ยางนาเนี่ย เอ่อ ยี่สิบปีแล้ว นะแล้วก็มีพื้นที่ว่างๆเดี๋ยวจะค่อยๆนะปรับแต่งพื้นที่ให้มัน มีความสวยงามต่อไปนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราได้ต้นไม้แล้ว นะได้บรรยากาศของต้นไม้แล้วอีกหน่อยเราก็จะ ตกแต่งเป็นอย่างอื่นต่อไปไม่ยากนะครับแต่ถ้าการที่เราจะมีต้นไม้เนี่ยนะครับเราจะ ใช้เวลานานมากถ้าเราไม่ทำไม่เตรียมก่อนนะครับ โอเคเนี่ยคือบรรยากาศนะฮะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ